ค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กนักเรียนชั้นป .4 นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการคูณจำนวน 2 หลักกับจำนวนที่มากกว่า 2 หลักนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วเราเรียนการคูณจำนวน 1 หลักกับจำนวนที่มากกว่า 2 หลักนะคะแต่ครั้งนี้เราเรียนการคูณจำนวน 2 หลักกับจำนวนมากกว่า 2 หลักค่ะ เริ่มเลยแล้วกันเนาะเพื่อที่จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ข้อตัวอย่างที่ 1 ค่ะ 964 คูณด้วย 77 ค่ะ 964 คูณด้วย 77 นะคะ เราก็ตั้งคูณเลยค่ะ ก็นำ 964 ตั้งคูณด้วย 77 ค่ะ ทีนี้เราจะหาผลลัพธ์ใช่ไหมคะ เราต้องคูณไปทีละตัว นักเรียนต้องคูณไปทีละตัวนะคะ อย่ารีบนะคะ ค่อยๆดูนะคะลูก อันแรกนะคะ เริ่มที่หลักหน่วยก่อน ตัวนี้ นำ 7 ไปคูณ 4 7 คูณ 4 ได้เท่าไหร่คะ 28 7 4 28 ดังนั้นใส่ 8 แล้วก็ทด 2 ในหลักถัดไป ทด 2 ในหลักถัดไปนะคะ หลักนี้นะ ต่อไปหนูต้องเอา 7 ไปทำอะไรต่อคะ 7 คูณ 6 7 คูณ 6 ได้เท่าไหร่คะ 7 6 ได้ 42 แต่อย่าลืมเรามีทดอีก 2 ได้เท่าไหร่คะ 7 6 42 ทดอีก 2 เป็น 44 ดังนั้นใส่ 4 แล้วก็ทด 2 ในหลักถัดไปค่ะ เห็นไหมคะ ต่อไปหนูก็นำ 7 คูณ 9 9 7 7 9 ได้เท่าไหร่คะ 63 ทดอีก 4 เป็น 67 ค่ะ ทดอีก 4 เป็น 67 แต่มีตัวคูณต่อไหมลูก ไม่มี ดังนั้นเราก็ใส่มาทั้ง 2 จำนวนเลย ก็เป็น 67 เลยใช่ไหมคะลูก 1 จำนวนนั่นแหละใส่มาทั้งหมดเลย พูดผิดนะคะ ทีนี้เมื่อคูณครบหมดแล้ว คูณหลักหน่วยครบหมดทุกตัวแล้ว ต่อไปก็จะเป็นคูณหลักอะไร คูณหลัก 10 ค่ะ ขอลบก่อนนะ ปึ๊บ หลัก 10 ของเราคือเลข 7 ตัวนี้ แต่ก่อนเราจะคูณหลัก 10 เมื่อครั้งที่แล้วเราคูณจำนวน ด้วยเต็ม 10 เต็ม 100 ไปแล้วเนาะ เราต้องเติม 0 ในหลักหน่วยก่อน 1 จำนวน เพราะว่า 7 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 70 ใช่ไหม ดังนั้นเราก็ต้องเติม 0 ไปก่อน 1 จำนวนนะคะ เห็นไหมคะ คูณหลัก 10 ต้องเติม 0 ก่อน 1 จำนวนค่ะ ทีนี้เราก็นำ 7 ไปคูณกับ 4 7 คูณ 4 ได้ 28 ใส่ 8 ใส่ 8 แล้วก็ทด 2 ในหลักถัดไป หลักถัดไปเราคือเลขอะไรคะ เลข 6 นะ อย่าลืมนะคะ ต่อไปหนูก็นำ 7 ไปคูณอะไรต่อคะ 7 คูณ 6 7 6 เท่าไหร่คะ 7 6 42 ทดอีก 2 เป็น 44 ดังนั้นใส่ 4 และทด 2 ในหลักถัดไปค่ะ เอ้ย ทด 4 ในหลักถัดไปค่ะ ต่อไป 7 นำ 7 ไปคูณอะไรคะ 7 คูณ 9 7 คูณ 9 ได้เท่าไหร่คะ 7 9 ได้ 63 ทดอีก 4 เป็น 67 ค่ะ ใส่มาทั้งจำนวนเลย คือเพราะว่ามันไม่มีคูณต่อแล้วใช่ไหมลูก ก็เป็น 67 แล้วนำผลลัพธ์ที่ได้มาทำอะไรกันเอ่ย เอามาบวกกัน บวกตรงนี้นะ ผลการคูณของเราตรงนี้นะคะ ขีดเส้นใต้ก่อนนะคะ เห็นไหมคะ ก็ 8 บวก 0 ได้ 8 ค่ะ 4 บวก 4 บวก 8 ได้ 12 ใส่ 2 ทด 1 ค่ะ 7 บวก 4 ได้ 11 ทดอีก 1 เป็น 12 ใส่ 2 ทด 1 ค่ะ 6 บวก 7 ได้ 13 ทดอีก 1 เป็น 14 ใส่ 4 ทด 1 ค่ะ 6 รวมทดอีก 1 เป็น 7 ดังนั้นเราได้คำตอบแล้วคือ 74,228 ค่ะ ทีนี้เราจะมาตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะ เราจะตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบจากโจทย์ที่เขาให้มา คือเขาบอกว่า 964 คูณกับ 77 ใช่ไหม นักเรียนค่อยๆดูไปนะคะ เราพิจารณาทีละตัว เนื่องจาก 964 เราจะยังอยู่ในการหาประมาณค่าอยู่ เอาการประมาณค่ามาใช้นะคะ การหาค่าประมาณ การหาค่าประมาณ อันนี้ก็จะประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อย ก็คือจะประมาณให้เต็มร้อยใช่ไหม ขีดเส้นใต้ที่หลักร้อย กลับไปดูที่หลัก 10 เลขอะไรคะลูก เลข 6 เลข 6 ให้มากกว่า 5 ขึ้นไป ให้ทด 1 และที่เหลือเปลี่ยนเป็นเลขอะไรให้หมดคะ เลข 0 ซึ่งเมื่อประมาณแล้ว หนูก็ดูซิ อันนี้ก็เป็น 0 0 แล้วก็ตรงนี้อีก 9 ทดอีก 1 ก็เป็น 10 ค่ะ ก็ได้เท่ากับ 1,000 ค่ะ ต่อไปหนูก็เอา 77 มาประมาณเหมือนเดิมค่ะ ประมาณเป็นจำนวนเต็ม 10 ก็ขีดเส้นใต้ที่หลัก 10 แล้วย้อนกลับไปดูที่หลักหน่วย หลักหน่วยเป็นเลข 7 เป็นไงลูก มากกว่า 5 หรือน้อยกว่า 5 คะ มากกว่า 5 ดังนั้นทด 1 ในหลักถัดไป และตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นเลข 0 ดังนั้นเราจะประมาณค่าได้เท่าไหร่ 80 เราจะได้ว่าเมื่อนำค่าประมาณที่เราประมาณมาเรียบร้อยแล้วคือนำ 1,000 คูณกับ 80 นำ 1,000 คูณกับ 80 จะได้เท่ากับ 80,000 ค่ะ นำ 1,000 คูณกับ 80 จะได้เท่ากับ 80,000 ค่ะ ดังนั้นเราจะได้ว่าคำตอบของเรา หนูเห็นไหมลูก จาก 80,000 กับ 7,400 เอ้ย 74,228 เนี่ย ค่ามันไม่ได้ห่างกันมากใช่ไหมคะ เราจะได้ว่าเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะ ต่อในข้อถัดไปนะคะ ข้อนี้ค่ะ ตัวอย่างที่2แล้วเนาะ 19 คูณกับ 5,463 19 คูณกับ 5,463 หนูให้นำจำนวนที่เยอะๆตั้งนะคะ เพื่อที่เราจะได้คูณเลขได้ง่ายค่ะ ก็คือนำ 5,463 ตั้ง คูณด้วย 19 ค่ะ นำ 5,463 ตั้งคูณด้วย 19 ทีนี้เริ่มจากหลักหน่วยของเราคือเลข 9 9 คูณ 3 นำ 9 ไปคูณ 3 ก่อน 9 3 20 7 ใส่ 7 ทด 2 ค่ะ ต่อไปคูณไปเรื่อยๆให้มันครบทุกตัวนะลูกนะ เอา 9 ไปคูณ 6 9 6 54 ทดอีก 2 เป็น 56 ดังนั้นใส่ 6 ทด 5 ค่ะ ต่อไปหนูก็ต้องเอา 9 ไปคูณ 4 9 4 ได้ 36 ทดอีก 5 เป็น 41 ใส่ 1 ทด 4 ค่ะ ต่อไปเอา 9 ไปคูณอะไรต่อคะ 9 คูณ 5 9 คูณ 5 ได้ 45 ทดอีก 4 อย่าลืมทดนะคะ เอาเมื่อกี้คุณลืมวงไว้เนาะ จะได้รู้ว่าคิดไปแล้วเนาะ ทดอีก 4 9 5 45 ทดอีก 4 ก็เป็น 49 ดังนั้นใส่มาทั้งจำนวนนั้นเลยค่ะ คือ 49 เพราะมันไม่มีคูณต่อแล้วเนาะ ต่อไปค่ะ เราคูณหลักหน่วยเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะคูณหลัก 10 ค่ะ วิธีการคูณหลัก 10 ก็คือให้เติมเลขอะไรไปก่อน 1 ตัวคะ เติมเลข 0 ไปก่อน 1 ตัวในหลักหน่วยค่ะ แล้วเราก็เริ่มคูณได้เลย เราก็เอา 1 ไปคูณ 3 1 คูณ 3 ได้ 3 ค่ะ แล้วก็ใส่ 3 ต่อมาค่ะ ทำต่อค่ะ เอา 1 ไปคูณ 6 ค่ะ 1 คูณ 6 ได้ 6 ค่ะ ก็ใส่ 6 ลงไปค่ะ ต่อไป เอา 1 ไปคูณอะไรต่อ คูณ 4 1 คูณ 4 ก็ได้ 4 ก็ใส่ 4 ลงไปค่ะ ต่อไปเอา 1 ไปคูณ 5 1 คูณ 5 ก็ได้เท่าไหร่คะ ได้ 5 ก็ใส่ 5 ลงไปค่ะ ทีนี้เมื่อเราคูณทั้งหลักหน่วยและหลักสิบครบแล้วใช่ไหมคะ เรานำผลลัพธ์ที่ได้มาบวกกันค่ะ นำผลลัพธ์ที่ได้มาบวกกันนะคะ 7 บวก 0 ได้ 7 ค่ะ 6 บวก 3 ได้ 9 ค่ะ และนำ 1 ไปบวก 6 ก็ได้ 7 ค่ะ 9 บวก 1 ได้ 9 บวก 4 ได้ 13 ใส่ 3 ทด 1 ในหลักถัดไปค่ะ 4 บวก 5 ได้ 9 แต่อย่าลืมเรามีตัวทดอยู่ ทดอยู่เท่าไหร่คะ ทดอยู่ 1 9 ทดอีก 1 เป็น 10 ค่ะ ก็ใส่มาทั้งหมดเลย เพราะว่าเราไม่มีคิดต่อแล้วนะคะ ก็ใส่ 10 มาเลย เราก็จะได้คำตอบแล้วว่า 19 คูณ 5,463 เท่ากับ 103,797 ค่ะ ทีนี้เราจะเอานำคำตอบของเรานะคะ มาตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบค่ะ เอาโจทย์ขึ้นมาเลยคือ 19 คูณ 5,463 ใช่ไหม เราก็จะนำมาหาค่าประมาณค่ะ หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม 10 ของ 19 เราจะหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม 10 ของ 19 ใช่ไหมลูก เต็ม 10 ขีดเส้นใต้ที่หลัก 10 แล้วย้อนกลับไป 1 หลัก กลับไปดูที่หลักหน่วย เจอเลขอะไรคะ เลข 9 เลข 9 มากกว่า 5 หรือน้อยกว่า 5 คะ เลข 9 มากกว่า 5 ดังนั้นให้ทำยังไงคะ ทด 1 แล้วก็เป็น 0 ปึ๊บ 1 ทดอีก 1 ก็เป็น 20 ละ ดังนั้นได้ค่าประมาณ 19 มีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม 10 คือ 20 ค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็นำ 5,463 มาหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันค่ะ เป็นจำนวนเต็มพันใช่ไหม ขีดเส้นใต้ที่หลักพันค่ะ แล้วย้อนกลับไปดูที่หลักร้อย หลักร้อยเป็นเลขอะไรคะ หลักร้อยเป็นเลข 4 ใช่ไหม เลข 4 มากกว่า 5 หรือน้อยกว่า 5 คะ น้อยกว่า 5 ดังนั้นทดไหมลูก ไม่ทด ให้เปลี่ยนเป็นเลขอะไรให้หมดเลย เลข 0 หมดเลย เราจะได้ว่า 5,463 มีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันคือ 5,000 ค่ะ เมื่อเราหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันได้แล้วทั้งสองจำนวนเราก็เอามันมาคูณกัน ก็เอา 20 กับ 5,000 มาคูณกัน ซึ่ง 20 คูณ 5,000 ได้ผลลัพธ์ก็คือ 100,000 นั่นเองค่ะ นักเรียนจะสังเกตว่าคำตอบที่นักเรียนได้นี่นะคะคำตอบที่นักเรียนได้ กับคำตอบที่ได้จากการประมาณค่า ไม่ห่างกันมาก ดังนั้นคำตอบที่เราคิดได้ เป็นผลคูณที่สมเหตุสมผลค่ะ เป็นผลคูณที่สมเหตุสมผลค่ะ ทีนี้นักเรียนคะ หนูแคปหน้าจอไว้ด้วยนะคะลูก เผื่อเวลาหนูทำแบบฝึกหัด หนูจะได้ดูได้ว่าทำแบบนี้นะ จะได้ไม่ลืมนะคะ ถ้าบางคนไม่แคปหน้าจอ หนูก็สต็อปไว้ก็ได้นะคะ หยุดมันไว้ค่ะ ต่อไป ตัวอย่างที่ 3 ค่ะ 7,211 ค่ะ คูณด้วย 41 7,211 คูณด้วย 41 นำจำนวนที่เยอะที่สุดตั้งก็คือนำ 7,211 ตั้งคูณด้วย 41 ทีนี้ก็คูณไปทีละจำนวนเหมือนเดิม เริ่มจากหลักหน่วยก่อนนะคะ หลักหน่วยเราคือเลข 1 ต้องคูณให้ครบทุกจำนวนนะคะ 1 1 คูณ 1 ก็ได้ 1 ค่ะ ต่อไปค่ะ 1 ไปคูณ 1 อีกก็ได้ 1 ค่ะ ต่อค่ะ 1 คูณ 2 ก็ได้ 2 ค่ะ ต่ออีกค่ะ 1 คูณ 7 ได้ 7 ค่ะ คูณครบทุกจำนวนหรือยังคะ ในหลักหน่วยเราคูณครบทุกจำนวนแล้ว ดังนั้นเราจะเลื่อนมาคูณหลัก 10 ค่ะ หลัก 10 เราคือเลข 4 แต่เงื่อนไขในการคูณหลัก 10 ของเรา เราต้องเติมอะไรไปก่อน 1 ตัวคะ เติม 0 ในหลักหน่วยไปก่อน 1 ตัวค่ะ แล้วเรามาเริ่มคูณกันค่ะ เราก็นำ 4 คูณ 1 หนูอย่าลืมนะ ต้องเริ่มจากหลักตรงนี้นะ เห็นไหมคะ 4 คูณ 1 ก็ได้ 4 ก็ใส่มาค่ะ ต่อไปค่ะ นำ 4 ไปคูณ 1 ต่อได้ 4 ก็ใส่ 4 ลงมาค่ะ ต่อไปค่ะ นำ 4 ไปคูณ 2 ได้ 8 ก็ใส่ 8 ค่ะ คูณต่ออีกค่ะ นำ 4 ไปคูณ 7 7 4 28 ค่ะ ดังนั้นเราใส่มาทั้งจำนวนเลย ใส่มาทั้ง 28 เลย เพราะว่าเราไม่มีคูณต่อก็ใส่ลงมาค่ะ เมื่อเราได้ผลคูณทั้งหลักหน่วยและหลักสิบเรียบร้อยแล้ว เราเอามันมาบวกกันค่ะ เอามาบวกกันนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ แค่ตรงนี้นะคะ เอาแค่ผลคูณที่เราคิดได้มาบวกกันนะคะลูก ทีนี้บวกไปทีละหลักค่ะ เริ่มไปเลยจากหลักหน่วยเห็นไหม 1 บวก 0 ก็ได้ 1 ค่ะ 1 บวก 4 ได้ 5 ค่ะ 2 บวก 4 ได้ 6 ค่ะ 7 บวก 8 ได้ 15 ใส่ 5 ทด 1 ในหลักถัดไปค่ะ 8 ทดอีก 1 เป็น 9 ค่ะ แล้ว 2 มีตัวบวกอีกไหม ไม่มีก็ใส่ลงมาเลยค่ะ เราก็จะได้แล้วผลลัพธ์ของเราจากการคูณ 7,211 คูณกับ 41 นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้คือ 295,651 ค่ะ ทีนี้เราจะมาตรวจสอบความสมเหตุสมผลต่อว่าคำตอบที่เราได้เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลหรือเปล่า กาวโจทย์มาคือ 7,211 คูณกับ 41 ใช่ไหม ก็เอามาคิดทีละตัว เอา 7,211 มาหาค่าประมาณค่ะ ให้เป็นจำนวนเต็มพัน ก็หาเป็นจำนวนเต็มที่มันมากที่สุดแล้วลูก อันนี้มันอยู่ถึงหลักพันใช่ไหม แล้วก็ประมาณเป็นจำนวนเต็มพัน วิธีการก็คือขีดเส้นใต้ค่ะ ที่หลักพัน ก็คือเราจะประมาณเป็นจำนวนเต็มพันใช่ไหม แล้วย้อนกลับไปดูที่หลักร้อย และดูว่า 2 มากกว่า 5 หรือน้อยกว่า 5 คะ ถ้าน้อยกว่า 5 ให้เปลี่ยนเป็นเลขอะไรให้หมดคะ เลข 0 ให้หมด ดังนั้นเราจะได้ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันของ 7,211 คือ 7,000 ค่ะ ต่อค่ะ 41 เอาก็ไปหาค่าประมาณให้เป็นจำนวนเต็ม 10 ต่อค่ะ เราจะหาค่าประมาณให้เป็นจำนวนเต็ม 10 ใช่ไหม ขีดเส้นใต้ที่หลัก 10 กลับไปดูที่หลักหน่วย หลักหน่วยคือเลขอะไรคะ เลข 1 มากกว่า 5 หรือน้อยกว่า 5 คะ น้อยกว่า 5 ก็เป็น 0 ไปเลยค่ะ ดังนั้นได้ค่าประมาณของเราคือ 40 ค่ะ เราได้ค่าประมาณ 2 อันนี้แล้ว เราก็นำค่าประมาณเนี่ยมาคูณกัน ก็คือนำ 7,000 มาคูณกับ 40 ค่ะ ซึ่ง 7,000 คูณ 40 แล้วได้คำตอบ 280,000 ทีนี้ที่คำตอบที่เราได้ จากการประมาณค่าก็คือ 280,000 ใช่ไหม และคำตอบที่เราคิดได้แบบตรงๆ 290,000 กว่าๆใช่ไหม คำตอบมันห่างกันเยอะไหม ใช่ค่ะ คำตอบมันห่างกันไม่เยอะ ดังนั้นคำตอบที่เราคิดได้เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะ มันเป็นผลคูณที่สมเหตุสมผลนะคะ ทำข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ ก็ยังอยู่กับการคูณจำนวน 2 หลักกับจำนวนที่มากกว่า 2 หลักเหมือนเดิมนะคะ 63 คูณ 35,136 ค่ะ 63 คูณ 35,136 หลักวิธีการคูณง่ายคือเอาจำนวนที่เยอะตั้ง แล้วก็จะเอา 35,136 ตั้ง คูณด้วย 63 ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เวลาเราคูณเริ่มคูณจากหลักหน่วยก่อนค่ะ หลักหน่วยของเราตอนนี้คือเลข 3 เอาไปคูณให้ครบทุกจำนวนค่ะ 6 คูณ 3 ได้ 18 ใส่ 8 ทด 1 ในหลักถัดไปค่ะ เห็นไหม หลักที่เรายังไม่ได้ชี้ลูกศรไปเห็นไหมลูก ต่อไป 3 คูณ 3 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 9 แต่อย่าลืมเรามีทด 1 9 ทดอีก 1 เป็น 10 ดังนั้นใส่ 0 แล้วก็ไปทด 1 ในหลักถัดไปค่ะ ต่อค่ะ 3 เอา 3 ไปทำอะไรต่อคะ 3คูณ1ต่อค่ะ 3คูณ1ได้ 3 แต่อย่าลืมเรามีทดอีก1เป็น 4 ค่ะ คูณต่อค่ะ เพราะเรายังคูณไม่ครบทุกจำนวนนะคะ เอา 3 ไปคูณ 5 3คูณ5ได้ 15 ดังนั้นใส่ 5 แล้วก็ทด 1 ในหลักถัดไปค่ะ จะคูณครบทุกจำนวนแล้วนะ ต่อไปก็เอา 3 ไปคูณ 3 ได้ 3คูณ3ได้ 9 ทดอีก 1 เป็น 10 ค่ะ มีตัวให้เราคูณต่ออีกไหมข้างหน้า ไม่มีดังนั้นใส่มาทั้งจำนวนเลยค่ะ ก็คือทั้ง 10 เลย ใส่มาเสร็จปุ๊บ ต่อไปแสดงว่าเราคูณในหลักหน่วยเนี่ยครบหมดละ คูณครบทุกจำนวนละ ต่อไปเริ่มคูณในหลัก 10 ค่ะ ขอลบออกก่อนนะ ต่อไปค่ะ คูณหลัก 10 คือตัวนี้ แต่เงื่อนไขในการคูณหลัก 10 ของเรา เราต้องใส่เลขอะไรเข้าไปก่อนคะ 1 ตัว เลข 0 ในหลักหน่วยก่อน 1 ตัวค่ะ ทีนี้เราก็เริ่มคูณได้เลยค่ะ นำ 6 ไปคูณ 6 6คูณ 6 ได้ 36 ดังนั้นใส่ 6 แล้วก็ทด 3 ในหลักถัดไปหลักที่ลูกศรยังไม่ได้ชี้ เวลาที่นักเรียนทำถ้าหนูกลัวลืม ให้หนูเขียนลูกศรไปด้วยว่าหนูคูณถึงตัวไหนแล้ว มันจะทำให้นักเรียนไม่ลืมนะคะ ต่อไป เอา 6 ไปคูณ 3 6 3 18 แต่ 18 มีทดอีก 3 เป็นเท่าไหร่คะ 21 ค่ะ ดังนั้นใส่ 1 แล้วก็ทด 2 ในหลักถัดไปค่ะ ใส่ 1 ทด 2 ในหลักถัดไป ก็ยังคูณไม่จบแล้วก็คูณต่อค่ะ 6 คูณ 1 ได้ เอา 6 ไปคูณ 1 ต่อ 6 คูณ 1 ได้ 6 ทดอีก 2 เป็น 8 ค่ะ ดังนั้นก็ใส่ผลลัพธ์ลงมาค่ะ ได้ 8 ค่ะ คูณไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบนะคะ ต่อไปค่ะ เอา 6 คูณ 5 6 คูณ 5 ได้ 30 ดังนั้นใส่ 0 แล้วก็ทด 3 ค่ะ ใส่ 0 ทด 3 เสร็จปุ๊บ ยังคูณไม่หมด เหลือเอา 6 ไปคูณอะไรต่อคะ 6 คูณ 3 ค่ะ 6 คูณ 3 ได้ 18 ค่ะ ทดอีก 3 เป็น 21 ใช่ไหม มีคิดต่ออีกไหมคะลูก ไม่มีแล้ว เราก็ใส่ลงมาเลย ทั้งจำนวนนี้คือ 21 แล้วนำผลลัพธ์ที่ได้ผลลัพธ์จากการคูณของเรามาทำไมกันคะ เอามาบวกกันค่ะ ตรงนี้นะเราคูณครบหมดแล้วนะคะ ตรงนี้เราจะไม่ไปยุ่งกับมันแล้ว เราจะเอาตรงนี้มาบวกกันนะคะลูก ตรงนี้นะคะ มาบวกกันค่ะ อ่ะทีนี้บวกค่ะ8บวก0ได้8ค่ะ0บวก6ได้6ค่ะ4บวก1ได้5ค่ะ5บวก8ได้13ใส่3ทด1ค่ะ อ่ะ0บวก0ได้0ทดอีก1เป็น1ค่ะ1บวก1ได้2ค่ะ และ2มีตัวไหนบวกไหมคะไม่มีก็ใส่คำตอบลงมาค่ะ ดังนั้นเราก็จะได้คำตอบของ63คูณ 35,136 แล้วว่าจะเท่ากับ 1,213,568 ค่ะ เมื่อเราได้คำตอบตรงนี้แล้วนะคะเรานำคำตอบที่ได้มาตรวจสอบความสมเหตุสมผลโดยการหาค่าประมาณค่ะ ก็โจทย์มาทีนี้เราก็หาค่าประมาณทีละตัวหาค่าประมาณของ63ค่ะ ค่าประมาณของ63หาให้เป็นค่าประมาณของจำนวนเต็ม10ค่ะ เห็นไหม เต็ม10ขีดเส้นใต้ที่หลัก10กลับไปดูที่หลักหน่วยกลับไปดูที่หลักถัดไปเห็นไหมเลข3เป็นไงคะมากกว่า5หรือน้อยกว่า5คะ น้อยกว่า5ดังนั้นตัดทิ้งให้เป็นเลข0ไปเลยค่ะดังนั้นค่าประมาณจะเท่ากับ60ค่ะ ต่อค่ะมาจำนวนนี้ค่ะ 35,136 ค่ะประมาณให้เป็นจำนวนเต็มหมื่นค่ะ มันมากที่สุดคือมีหลักถึงหลักหมื่นใช่ไหมล่ะแล้วก็ประมาณให้เป็นจำนวนเต็มหมื่นดังนั้นขีดเส้นใต้ที่หลักหมื่นกลับไปดูที่หลัก พันค่ะ เลข5เป็นไงคะมากกว่า5หรือน้อยกว่า5มันเท่ากับ5เท่ากับ5ต้อง ทด1ค่ะและที่เหลือก็เปลี่ยนเป็นเลขอะไรให้หมดคะ เลข0ให้หมด3ทดอีก1เป็น4ดังนั้นค่าประมาณของ 35,136 ให้เป็นประมาณจำนวนเต็มหมื่นจะได้เท่ากับ 40,000 ค่ะเมื่อเราได้ค่าประมาณแล้วนำค่าประมาณมาทำไมกันคะ2ตัวนี้เอามาก็โจทย์มาทำไมกัน คูณกันค่ะซึ่งคำตอบที่ได้คือ 2,400,000 ค่ะและทีนี้หนูก็วนมาดูที่คำตอบของหนูเอง ว่าคำตอบของหนูเนี่ย เป็นไงคะ ห่างกันเยอะมากไหม ห่างกันไม่เยอะเลยห่างกันแค่ไม่เท่าไหร่เอง ดังนั้นคำตอบที่นักเรียนได้เป็นผลคูณที่สมเหตุสมผลค่ะ ผลคูณที่นักเรียนได้เป็นผลคูณที่สมเหตุสมผลค่ะ ทีนี้ครูอยากให้นักเรียนทบทวนก็คือ ขอล้างให้หมดนะ เวลาหนูคูณเลขอะค่ะลูกเริ่มจากหลักหน่วยไปก่อนนะคะ ค่อยๆทยอยคูณไป แต่เมื่อถ้าหนูจะคูณในหลักสิบ 6อยู่ในหลักสิบใช่ไหม หนูต้องเติมเลขอะไรไปก่อน เลข0ในหลักหน่วยก่อนนะคะ โอเคไหมคะ ค่ะ อย่าลืมนะ แล้วก็หนูก็ค่อยคูณปกติ ถ้าไม่อยากลืมให้หนูโยงเส้นว่า เอ้ย ฉันคูณตัวนี้อยู่นะ คูณตัวนี้อยู่นะ เพราะว่าไม่งั้นหนูจะลืมว่าฉันคูณถึงตัวไหนแล้วแน่นอน แต่ถ้าใครที่ชำนาญในการคิดเลขแล้วก็ไม่ต้องโยงก็ได้นะคะลูก ทีนี้ อันนี้พอแล้วเนาะ พอละ ไปดูที่ แป๊บนึงนะคะ พอแล้วนะ อันนี้ไม่เอาแล้วนะ เรามาดูที่แบบฝึกหัดกันละกันค่ะ คือแบบฝึกหัดเนี่ย ให้นักเรียนทำในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ ทำหน้าที่ 49 50 ค่ะ หน้า 49 50 ค่ะ ทำ2หน้านะ 49 กับ 50 ทำมาให้หมดเลยนะคะ 49 กับ 50 ใครเสร็จก่อนส่งก่อนได้นะคะ ส่งช้าสุดคือวันจันทร์ค่ะ วันจันทร์ที่ 9 สิงหาค่ะ วันจันทร์ที่ 9 สิงหาคมนะคะ ส่งช้าสุดวันจันทร์ที่ 9 สิงหาคมค่ะ ใครไม่เข้าใจอะไรตรงไหนสอบถามครูได้ในแชทเลยนะคะ ให้ผู้ปกครองทักมาถามก็ได้นะคะลูก วันนี้เราก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ใครสงสัยอะไรทักมาถามในแชทส่วนตัวหรือโทรมาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ